เนี่ยเป็นไงบ้าง
จุดที่ข้ามจากเซเว่นมานะอ่าเป็นจุดตรงท่านอันตรายมาเจ้า ซึ่ง
ฝากฝากเตือน
ฝากฝากเตือนหมู่คนที่คือคือออกจากซอยมาปุ๊บคือจะข้ามเลยทันทีอ่ะเออบ่บ่บ่ชะลอต่อหือนะเจ้าทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์อ่ะเจ้า
คนเฒ่าคนแก่
คนเฒ่าโดยเฉพาะเจ้าเจ้า แกนะบ่อยข้างแล้วเจ้าเจ้า ก็โป้นะเจ้าสลีเพิ่นฝูงได้เสียชีวิตไปแล้วก็ขอเชิญชวน คนที่รู้จักที่เคยทำงานด้วยแกสมัยตะเมินแกเคยเป็นสจมาก็เคยเป็นนายกอบตมากะเชิญมาร่วมงานนะเจ้าจะเผาวันเสาร์ที่วัดน้ำนูนชาวบ้านกิจหัวดงเจ้า
เขาตั้งโต๊ะไปตีตั้งโต๊ะไปตี
ตั้งโต๊ะไปที่วัดน้ำนูนเจ้า
แกเคยเป็นประธานสภา
อ่า
อืม
แกออก น่าจะออกซอยนั่นไง
อืม
หักขึ้นเกาะกลางไงไม่พ้น
อืมแต่เห็นแกมาแล้วใช่ไหม เหตุการณ์เป็นไงพี่ตอนนั้น
ผมก็ขับมาตรงๆมานี่แหละ
เออ
ครับผม
แล้วแกก็คือพุ่งตรงมาเลย
แกพุ่งออกมาอย่างเงี้ย
ฝนตกเลยใช่ไหมตอนนั้น
ฝนปล่อยๆนี่แหละพี่ ไม่จะหยุดแล้วครับ
แต่มันไม่ทันแน่นอนแล้วใช่ไหมคือแกพุ่งมาเลย
เบรกล้อลากแล้ว
อ๋อ
หักหลบแล้ว
อ๋อ
เพราะเพราะแกเข้ามาอย่างนี้เลยไง
ม แล้วพี่จะไปไหนตอนนั้น
อ่าจะไปขึ้นตะเกียบเด่นชัยครับ
อ๋อ ไม่ทันจริงๆเนาะ
ครับ พอหักออกซ้ายอะไรก็มัน รถมันออกมาอย่างนั้นเราจะมองกระจกหลังก็ไม่ได้แล้วพี่
อืมอืม
มันหักไม่ได้แล้วมันต้องขึ้นเกาะกลางเลยแต่มันขึ้น
อืมเรายังหักหลบให้เลยใช่ไหม
มัน มันหลบไม่ได้
เรายังไงบ้างตอนนี้
ต้องมานั่งนอนคิดอยู่เลย เพราะรถเราทำเงินเนาะ
อืม
มันอาชีพต้องตกงานอ่ะ
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วเราคิดว่าถ้าเราเกิดเหตุแบบนี้เราจะอีกกี่วันเนี่ยเราถึงจะกลับมาทำงานอะไรได้
ก็น่าจะเดือนสองเดือนมาพี่อยู่อยู่ที่อู่อะครับ
เดือนสองเดือนคือ เราก็ไม่มีเงินไม่มีอะไรละ
ครับต้องหา
อะไรเสริม
ต้องหาไม่งั้นก็ต้องหารถแบบเขาจ้างขับ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะช่วงโอ้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
แต่ตรงนี้อันตรายไหมที่ผ่านมาทุกวันเนี่ย
อันตรายทุกวันนะพี่เพราะอยู่บนถนนเนาะผมว่าแหละ ไม่รู้มันจะเกิดกับใคร ครับ